สิริ สุภมัสดุ พระพุทธศาสนายุกาล จำเดิมแต่พระศากยมุนีศรีสันเพชรเสด็จดับขันธะเข้าสู่ปรินิพพาน เมื่อวันอังคารเพ็ญเดือนหกเบญจศกปีมะเสง บัดนี้ล่วงแล้ว 2548 พรรษาปัจจุบันสมัย ตุลาคมมาศสุรทินที่ 17 ขึ้น 14 ค่ำเดือน 11 ปีระกาเป็นปัจจุบันวาน พระพุทธศาสนายุกาลจำเดิมแต่วันปรินิพพาน แห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น มีนายอันจะพึงกำหนดนับด้วยประการฉนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสเตกัมมังวิภัชติ ติ บรรยากาศ แดดล่มลมตก บุคคลอนุญาต โอกาสอำนวย สถานที่เป็นใจ เมื่อเมอมองสุริยาคราใกล้ค่ำ ยามเย็นย่ำอัสดงลงเหลี่ยมเขา ค่อยๆเคลื่อนเลือนหายกระจายเงา สีทองเทาทาบทาขอบฟ้าแดง เห็นตะวันจะลับฟ้าพาให้คิดถึงชีวิตอายุไขใกล้สิ้นแสง ชีวิตเอ๋ยเคยเลิศรอยเริ่มถอยแรง การแสดงบทชีวิตใกล้ปิดลง วันนี้เป็นวันขึ้น14ค่ำเดือน11พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันปวารณา วันนี้พระครูเกษมธรรมทัตได้ไปเลี้ยง ภัตตาหารเพลที่วัดตโนด และได้บริจาค ทุนในการศึกษาพร้อมด้วยผู้มีศรัทธา 20,000 บาท อาตมาภาพ หลังจากฉันเพลแล้วก็ได้เดินทางไปที่วัดสามไถ ไปเยี่ยมเยียนพระครูวิจิตรวีรการ ท่าน พอดีมีโยม มาถึงแก่กรรม ยังไม่ได้ใส่โลง ยังไม่ได้ สงยังไม่ได้อาบน้ำ คลุมผ้าเหลืองๆไว้ นึกว่าเป็นพระ ไม่ใช่ เป็นบุคคลธรรมดา ผู้ที่มีศรัทธาที่ไปด้วยกันเขาก็ทำบุญด้วย200 บาท อาตมาภาพก็เสริมเข้าไปอีก100 บาท รวมเป็น300โยมนั่นเขาบอกว่า ขอเปิดหน้าดูได้ไหม อาตมาก็บอกไม่ต้องเปิดลัก ไม่ดูก็ได้นึกในใจ เขาก็เปิดหน้าออกมาดูโยม หน้าตาแก่มากมาก ถามเขาว่าอายุผู้ตายนี่เท่าไหร่ เขาบอกว่า63 ปี อาตมาดูด้วยสายตาตัวเองแล้วเขาแก่มาก แต่พอ เจ้าของ งานเขาบอกว่า63 ปี ก็มาทบทวนดูตัวเองว่าระหว่างผู้ตายกับเรานี้ เราแก่กว่าอีก1 ปี ลืมดูตัวเองไปว่าแก่กว่าคนนั้นไปอีก นี่เขาเรียกว่าไม่ได้ส่องกะโหลก คนเรา เพราะนั้น ปัญญาที่จะเกิดเขาบอกมีสี่อย่าง หนึ่ง จากครูบาอาจารย์ สองจากเพื่อนพรหมจรรย์ สาม จากกาลเวลา สี่ จากตัวเราเอง ความรู้ที่จะเต็ม ได้อาศัยจากครูบาอาจารย์ได้อาศัยจากเพื่อนพรหมจรรย์คุยกันได้อาศัยจากกาลเวลาล่วงเลยมา แล้วก็ได้อาศัยจาก ตัวเราเอง ตั้งแต่จำความได้จนกระทั่งมานั่งอยู่ตรงเนี้ย อาตมาเคย บอกกับโยมว่า เคยพูดไว้ว่า เพลงนักร้องลูกทุ่งชื่อดังพุ่มพวงดวงจันทร์ร้องเพลง โอนมหาธรรมะ ฉันเปล่าหนาเขามาเองฉันเปล่าชวนหนาเขามาเอง ถามว่าโยมที่มาเนี่ยใครชวนมา อย่างนี้ไม่แปลกโยม ไม่ชวนก็เหมือนชวน เพราะพระครูเกษมธรรมทัตทำห้องน้ำไว้อย่างดีทำป่าไว้อย่างดีเอาดินมาจากอ่างทองมาให้โยมนั่งก็เหมือนชวนกันนะโยม ส้วมนี่เข้าไปนี่แม่หอมลืมเลยแล้ว อย่างนี้ไม่ชวนก็เหมือนชวนเอาไม่ว่ากันโยม แต่อยากจะถามโยมว่าที่โยมเกิดมาเนี่ยโยมให้โยมมาเกิดหรือเปล่า ถามโยมที่นั่งอยู่นะโยม ถามว่าโยมที่มาเกิดกันมา รวมกันมาตั้ง500 600ที่นั่งอยู่เนี่ยที่โยมมาเกิดเนี่ยโยมให้โยมมาหรือเปล่า เทศต้องเทศที่โยมไม่รู้ จบแล้วตัวเองก็ไม่รู้กัน มาเองโยม เพราะนั้นการที่มาเองเนี่ย เรามานี่พ่อเขาไม่ได้ให้เรามานะ แม่เขาก็ไม่ได้ให้เรามา แม้แต่ตัวเราเองก็ไม่ได้ให้เรามาโยม มาเอง ฉันเปล่านะฉันมาเอง โยม แล้วที่น่าคิดก็คือเราไม่ได้ให้เรามา อันนี้เองที่เราจะต้องศึกษา อนาคตเป็นเรื่องที่ต้องคิดชีวิตเป็นเรื่องที่ต้องศึกษา ปัญหาเป็นเรื่องที่ต้องแก้ไข จิตใจเป็นเรื่องที่ต้องระวัง ชีวิต เป็นเรื่องที่ต้องศึกษา อนาคตเป็นเรื่องที่ต้องคิดชีวิตเป็นเรื่องที่ต้องศึกษา ปัญหาเป็นเรื่องที่ต้องแก้ไขจิตใจจึงเป็นเรื่องที่ต้องระวัง เพราะนั้นความฉลาดเราต้องไปหาความโง่มันมาเอง สมาธิเราต้องไปหาความ หลงมันมาเองความเผลอมันมาเอง ความรวยเราต้องไปหาความจนมันมาเอง ความสวยเราต้องไปหาความขี้เหร่มันมาเอง พวกมาเองนี่แย่โยม ความเจ็บเราไม่ได้ไปหามันมาเอง เราจะต้องการนี่ได้ข่าวว่า ท่านพระครูเกษม จะไปกราบทูล ให้เชิญพระเทพสมเด็จพระเทพ มาวางศิลาฤกษ์ แม่ยากโยม ในหลวงก็ยากทักษิณก็ยากพวกดีๆเนี่ยเชิญยาก แต่ขโมยไม่ต้องเชิญนักโยม มาเอง เข้มข้นดุเดือด ที่วัดมเหยงที่ไหนก็ไม่ปานที่นี่ อาตมายังเคยพูดว่ามีพระลูกวัดอยู่สององค์นั่งเฝ้าตู้บริจาคอยู่ พระก็จะทำหน้าที่เกรงไม่ไว้ใจทางไม่วางใจคน ใจมนุษย์สุดอย่างดังใจได้บางซ่อนใจร้ายกาจวางมาดหลูคำพูดจาท่าทีดีน่าดูกว่าจะรู้ว่าเขาร้ายก็สายเกิน พระครูสั่ง ให้รักษาตู้บริจาคท่านก็เอาไปนอนไว้ในมุ้งเลย มุ้งก็แคบแล้วตู้บริจาคก็ใหญ่ แม่มันคว้าไปต่อหน้าเลยอยู่ พระท่านก็ไหวดีท่านยังหนุ่มแล้วออกขับไปในเงามืด แม่มันไปทุบข้างนอก เงินไปหายไปเนื้อเลย35 บาท โธ่ขับกันเป็นวักเป็นเวร ไม่ได้พูดเล่นนะโยมเป็นอย่างนั้นจริงๆ กว่าจะมายืนอยู่จุดนี้นี่แม่ไม่ใช่ธรรมดา นั่น เดี๋ยวนี้มเหยงกับ ครั้งนั้นมันไปคนละเรื่องแล้ว พระพุทธก็เลิศล้ำพระธรรมก็ไพเราะ พระสงฆ์ก็วางตัวด้วยเหมาะเจาะ โยมลงไปเถอะ ทั่วทุกจังหวัดไม่ใช่คุยแล้วโยมสู้มเหยงไม่ได้ รถก็เลิศล้ำพระธรรมก็ไพเราะพระสงฆ์ก็วางตัวได้เหมาะเจาะ โยมเห็นก็ เขาลบพระ สบายตานะโยม เห็นแล้วมันสบายตา โยมเดินจงกรมกันรอบสระมั่งอะไรมั่งหันหน้าหันหลังให้กันบ้าง ถ้าเช้าเอามงมาครอบ ทำชอบกลว่ะ เดินเข้าใกล้ก็ทำชำเลืองดูเรา เป็นพระเป็นเณรแต่ไม่เปลี่ยนปลานรบกวนชาวบ้านวัดวาไม่อยู่เห็นกูมาคนเดียวหรือจะเกี่ยวกู ทำชอบกล สนุกดี เนี่ยโยม นั่น 35 บาทไม่ใช่เรื่องหนักแล้วเดี๋ยวนี้ นึกว่าอย่าไปคิดมาเลย ให้ตัดใจแล้วเถอะ นี่อาตมาเป็นรุ่นแรกนะโยมที่มาถอนมามุ้ยอะโยม มันนี่ก็มานิมนต์เพื่อนกัน ได้ข่าวไหมแล้ววันนี้เขา ฆ่ากันที่นู่นระเบิดป่ากันมาในวัดเด็กตายเด็กตายสองพระตาย หนึ่งคนหนึ่งองค์หรือสององค์ไม่รู้ สมัครไป63องค์มาหวานนี่ไปแล้วสอง ไฟเผาเลยนะ แล้วเขาก็มีโทรศัพท์มาหาอาตมาบอกนิมนต์อาจารย์เอื้อนมาเทศที่ปัตตานีนี่เลยนะ อาตมาก็รีบพูดไปว่าไม่ว่าง นิมนต์ไม่ดูตามมาตาเรือ สร้างสถานการณ์หวานล้อมมอมเมาเผาโรงเรียนเปลี่ยนศาสนาปล้นฆ่ากองพันฟันหัวพระ ให้เขาฝันกันไปก่อน คือ เรามีแบบอย่างที่ดีนะถ้าแถบทางโน้นก็เป็นอย่างนั้นเนี่ยเราก็ เป็นมันเป็นแบบให้เรานะ โอ้ย เรื่องอย่างนั้นน่ะ พระพุทธเจ้าไม่ได้สอน นั่น มาเห็นอย่างเงี้ยเราไป อยู่บ้านอยู่ช่องอยู่สถานที่เขาไม่ค่อย สงบงั้นน่ะ เราลำบากตาลำบากหูลำบากใจ อยู่ที่เนี่ยสบาย โยม เห็นโยมเดินจงกรมเห็นโยมนั่งเห็นโยมคุยกัน สบายสบายตา โยมคุยกันก็ดีไม่คุยเงียบก็ดีสบายหู ตั้งใจจะฟังเทศอะไรภาวนา นั่งเอาครอบตัวไปสักหน่อยฟังเสียงยุงมันร้องข้างๆสบายใจ บางแห่งอาตมาไปเทศเนี่ยยังไม่ทันจะเทศเลยมากระซิบข้างๆเลยว่า ท่านไม่ต้องเทศมากแล้ว ตัดเลยเขารู้กันหมดแล้ว ไม่สบายหู นั่น สิ่งที่หวังยากคือหวังฉลาดในคนที่ไม่มีปัญญาหวังความเมตตาจากคนใจร้าย หวังความเมตตาจากคนใจร้ายหวังไม่ได้เมื่อนี้ที่โกรกพระไงแล้วไปกู้เงินเข้ามาดอก20%เขามาทวงไม่มีให้ยกมือไหว้เขาฟันมือขาดไปข้าง ยกมือไหว้นะฟันได้ขอความเมตตาจากคนใจร้ายนี่ขอยาก หวังความฉลาดในคนที่ไม่มีปัญญาพวกเราก็ดีพี่น้องก็ดีลูกเราก็ดีและหลาน ที่ไม่มีปัญญานี่ยาก ถ้าเขามีปัญญาแล้วไม่ต้องไปให้มาก หนามแหลมไม่มีคนเสี้ยมมะนาวเกลี้ยงไม่มีคนกลึงหนองบึงไม่มีคนขุดภูเขาสูงสุดไม่มีคนสร้าง พระพุทธเจ้าของเราครั้งหนึ่งเสวยพระชาติเป็นโพธิสัตว์ เป็นโพธิสัตว์ ชื่อเทวมิตะอำมาตย์ถ้าจำไม่ผิด มีบิดามีพ่อเป็นพราหมณ์โง่โง่ พ่อโง่ท่านี่เดี๋ยว พระพุทธองค์เนี่ยเหมือนอภิชาตบุตรบุตรชั้นสูงมาเกิด คนที่มีบุตรชั้นสูงเนี่ยที่เป็นนางงามโลกอย่างอภัสราก็ดีพรทิพย์ก็ดีเนี่ย แม่สวยสู้ลูกไม่ได้นะ พุ่มพวงดวงจันทร์เนี่ยแม่ไม่สวยเท่าไหร่ดูแล้ว แต่ลูกสวย เทวมิตะอำมาตย์นี่เป็นผู้มีปัญญาเป็นผู้เปลืองปราด เป็นที่โปรดปรานของพระราชา บิดาเป็นคนโง่ อยู่มาวันหนึ่ง วัวของพ่อได้ตายไปตัววัวที่สำหรับทำนา พ่อก็มาปรับทุกข์กับ ลูกชายว่า ขอวัวพระราชาสักตัวเถอะ จะได้มาคู่กับไอ้ตัวที่ยังอยู่นี่ ลูกชายก็บอกว่า พ่อต้องไปขอเอง ถ้าลูกเป็นฝ่ายขอเนี่ยลูกจะเป็นผู้เบา ลูกจะเป็นผู้เบา ว่างั้นนะโยม เพราะพระราชาโปรดปราน ไปเอ่ยปากคำขอกับพระราชา มันยัง ไม่สมควรที่ลูกจะไปขอเอง ต้องพ่อไปขอ พ่อก็บอกว่าลูก พ่อไม่เคยเข้าวังไม่เคยเลยแล้วตั้งแต่เกิดมาเนี่ย จะให้พ่อทำไงแล้ว เข้าเฝ้าเจ้าอ่ะ โอ้โห ใครที่ไม่เคยเข้าเฝ้าเจ้านี่ งงไปหมดนะ มีพระ เคยไปเทศหน้าพระที่นั่งเทศให้ในหลวงฟังนะโยม เทศไม่ถูกลัก อึดอัดโอ้ยให้วุ่นไปหมด ไม่รู้ว่าเป็นอะไรว่างั้นนะ ตอนหลังมา กิจนิมนต์ที่จะไปวังบอกไม่สบาย เขตได้โยม ไม่รู้ว่าเป็นอะไรอาจารย์พยอมนี่บอกแม่ไม่รู้ว่าเป็นอะไร ก็คิดในหลวงอุปถัมภ์ศาสนา สร้างบารมีมากกว่าจะเป็นในหลวงโอ้โหไม่ใช่ธรรมดา พระนี่ท่านอุปถัมภ์ท่านก็เจ้าอาวาส ถึงสมเด็จทั้งหมดนะ อุปถัมภ์ สังงั้นยังคอยจะมีผู้ เห็นผิดผิดเพี้ยนเพี้ยนอยู่เยอะ นั่นการที่พ่อจะเข้าไปอยู่ในวังจะไปกราบทูลพระราชาเนี่ย แม่ ลูกก็ไม่ขอแทนก็จำเป็นที่ จะต้องไปเองทั้งๆที่ไม่เคยอยู่ ลูกก็ไม่เป็นไรละพ่อ พ่อฝึกเขาไว้หัดเขาไว้ เพราะนั้น ก่อนที่จะไปทูลขอวัว เอาพ่อไปที่ป่าช้าโยม พ่อไปที่ป่าช้า แล้วก็ทำ หุ่นฟางเขา ฟางเป็นปุ่มปุ่มไว้งั้นนะ นี่นะพ่อนะนี่พระราชาอยู่ตรงนี้ในพระราชาพระเจ้าแผ่นดินองค์นี้ องค์นนปุโรหิต องค์นี้ขุนนางองค์นี้จอมทัพองค์นั้น อะไรไม่รู้บ่าวไพร่อำมาตย์ อยู่ในนั้นแหละเขาจะนั่งอย่างเงี้ย แล้วพ่อมาตรงนี้แล้วพ่อก็พูด กราบทูลว่า ทูลขอ ข้าแต่ อะไร ข้าแต่พระองค์ ผู้อันนั้นมาก็พูดราชาศัพท์มันก็ได้พอๆก็พราหมณ์โง่เหมือนกัน ข้าแต่มหาราช วัวของข้าพระองค์ได้มีสองตัว อีกตัวหนึ่งนั้นได้ตายไป ขอพระองค์จงพระราชทานวัวให้ข้าพระองค์หนึ่งตัวได้พระพุทธเจ้าข้าอะไรทำนองนี้โยม ได้ฝึกพูดอย่างเงี้ย7 วัน 10 วันครึ่งเดือนให้คล่องให้ได้ ลูกชายก็ตอบ จำได้ไหมพ่อบอกได้ ได้แน่นะได้แม่น ผลที่สุดถึงวันนัดกันก็ไป ที่ ท้องพระโรง ทูล ก็ เหมือนอย่างก็ที่ลูกชายทำหุ่นฟางเข้าไปงั้นนะโยม ตรงนนปุโรหิตตรงนี้ทหารเอกองค์นั้นจอมทัพหน้าทัพหลังนนขุนนางนี่พระราชา แล้วก็พราหมณ์ผู้เป็นบิดาก็กราบทูล ข้าแต่มหาราช วัวของข้าพระองค์มีสองตัว อีกตัวหนึ่งได้ล้มตายไป ขอพระองค์ จงรับเอาวัวตัวที่สองมา ขอพระองค์จงโปรดกรุณา เอาวัวของข้าพระองค์ไปด้วยพระเจ้า เดี๋ยว ว่าไงพราหมณ์ ว่าไงนะ วัวของข้าพระองค์มีสองตัว และในจำนวนวัวสองตัวนั้นอีกตัวหนึ่งได้ล้มตายไป ขอพระองค์จงทรงพระกรุณา เอาวัวของข้าพเจ้า พระองค์ก็ทรงพระสวนนะยิ้ม พูดอย่างนั้นอยู่ตั้ง2 ครั้ง3 ครั้ง แล้วก็ถามเทวมิตะอำมาตย์ว่า วัวที่บ้านมีมากหรือ วัว <laughs> ที่บ้านมีมากหรือ อำมาตย์ก็ ถ้า พระองค์ ได้พระราชทานวัวก็มีมากพระเจ้าค่ะ นั่นความฉลาดอยู่ พระองค์ บอกถ้าพระองค์ทรงพระราชทานวัวก็มีมากพระเจ้าค่ะ แล้วพระราชาก็พระราชทานวัวให้เหมือนกัน เนี่ย เป็นเครื่องหมายว่า หวังความฉลาดในคนที่ไม่มีปัญญาเนี่ยหวังยากนะ การใช้เสียงใช้ศัพท์ใช้อะไรเนี่ยอาตมาก็ไปเที่ยวแสดงธรรมก็พูดผิดๆถูกๆไม่ค่อยแม่นนะ บางก็มีหน้าที่ก็เทศไป เพราะนั้นเรายอมรับว่าถ้าผิด เราก็ให้เขาติเขาเตียนเขาอะไร บางคนไม่ยอมรับไปดิ อย่างเจ้าคณะอำเภอที่พิจิตรเนี่ย นำพระสวดตั้ง200 กว่า สวะพุทธอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสุปฏิปันโนภควโตสาวังกสังโฆ พระยังใหม่ทั้งนั้นหลวงพ่อไม่ได้ว่าสวากขาโตครับ เลี้ยวมาควับไอ้พวกท่านนี่พระเขาจะทำเวลา พระผู้ใหญ่ก็จะทำเวลา ที่แท้ผิดอยู่ ถ้าเรายอมรับผิดเนี่ยเขาเรียกวันปวารณาเนี่ยรับผิดกันดีนะ โยมบางคนมีมานะเป็นขุนนาย ขุนนายมาถึงก็มา จับไม้ ว่าไม่แม่นเหมือนโยมที่นี่แหละ นี่เขาเข้าวัดมานานโน่นไม่นั่นอ้าวว่าตาม อรหังสัมมาสัมพุทธาภคโว ว่ากลับไปอีกแล้ว <laughs> คนเราเนี่ยมันแล้วพวก300ก็ตั้งหลักไม่ทันก็ต้องว่าตามหมดเงี้ย นั้นการเวลาที่จะถึงเราเนี่ยอย่างหนึ่งได้ความรู้จากครูบาอาจารย์ได้ความรู้จากเพื่อนพรหมจรรย์ เพื่อนปฏิบัติธรรมแล้วก็ได้ความรู้จาก ตัวเราเอง ได้ความรู้จากการเวลา การเวลาที่จาก เราจำความได้จนกระทั่งมายืนอยู่จุดเนี้ยเราผ่านมาหลายอย่าง ความดีความมากความยากก็พบสุขก็สบทุกข์ก็เสพยุสับสนทางนินทาสรรเสริญเกินสามัญชนแต่เราก็ทนอยู่รอดตลอดมา พอจะรู้ว่าอะไรไม่อะไรได้ถูกผิด ความรู้ทำให้คนกล้าปัญหาทำให้คนกลัวทอมตัวทำให้คนเกรงอวดเบ่งทำให้คนเกลียด ทำรู้ความรู้ทำให้คนกล้าปัญหาทำให้คนกลัว ถ่อมตัวทำให้คนเกรง นั้นทำดีให้คนเกรงดีก็เป็นนักเลงให้คนกลัว พิธีที่จะปวารณากันเนี่ยมันก็ ถ่อมตัวไว้อ่อนเขาไว้ ที่จะมัดใจกันได้ที่จะมัดสามีภรรยาอยู่นี่ก็เพราะอ่อนนะ ถ้าไม่อ่อนมัดไม่ได้ เหมือนเชือกเนี่ยเชือกแข็งแข็งมัดไม่ได้ลวดแข็งแข็งก็มัดเหล็กแข็งก็ต้องทำให้อ่อนถึงจะมัดได้ เหมือนกันแหละ คนที่จะมัดใจกันนี่มันต้องอาศัยความอ่อน อย่าหาความสุขด้วยการเบียดเบียนผู้อื่นอย่าคิดว่ามีดและปืนจะทำให้ท่านยิ่งใหญ่ ขี่หลังคาขึ้น ขึ้นหลังคาขี่หลังคนร้อนรนพอๆกัน นั้นถ้าเราปวารณากันแล้ว เราก็ โลกนี้เราก็สามารถจะเป็นสวรรค์ได้ นรกนี่ไม่ใช่จะผลักให้เราตกเท่านั้นนะ บางทียังมีพลังดึงดูดขึ้นมาอยู่บนดินได้ เหมือนกับคนที่เคยก้าวหน้าเกรียงไกลหนังสือพิมพ์ลงนะโยมอย่าไปออกชื่อเลย กุศลเคยทำไว้จากไก่ก็กลายเป็นหงส์บุญกุศลไม่ส่งจากหงส์ก็กลายเป็นไก่ ต้องติดคุก30 ปี เจ้าพ่อเจ้าไรนะโอ้โห เรามานึกดูแล้วนี่ ถึงชะตาชีวิตจะดีแต่ถ้า ทำชั่วก็เปลี่ยนเป็นลายได้ กิเลสทำให้ เป็นย่อมกิเลสย่อมเป็นเครื่องมือของผู้มีปัญญากิเลสทำ คนธรรมดาให้เป็นพระพุทธเจ้า กิเลสเป็นนายทารุณของคนโง่ กิเลส